เป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ได้ให้บริการวิชาการในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ผ่านการทำงานถึง สาม สถาบัน โดยไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ภายใต้เบื้องหลังความสำเร็จของอาจารย์ และบุคลากรทุกท่านจากรุ่นสู่รุ่น
มาทำงานครั้งแรกตอนนั้นก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ สมัยโน้นยังเป็นวิทยาลัยครูกาญจนบุรีครับ อยู่ในภาควิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์นะครับ ก็จะมีรายวิชาทางการสอนทั้งวิชาทางด้านของการเมืองการปกครอง วิชาทางด้านของกฎหมายนะครับ แล้วก็ มีอาจารย์อยู่คนเดียวก็คือผมนี่แหละนะครับ เข้ามาทำงานตรงนั้น นะครับ ประมาณปีหนึ่งก็ ไป ทำงานในส่วนของ สำนักกิจการนักศึกษานะครับ หรือว่ากองพัฒนานักศึกษาปัจจุบันนี้นะฮะ สมัยโน้นเนี่ย เทียบเท่ากับ สำนัก คณะนะฮะ เป็นผู้อำนวยการนะครับ ก็ได้ได้เรียนรู้ในเรื่องของการบริหารงานกิจกรรมนักศึกษา ซึ่งก็ เป็น เรื่องที่เคยทำมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือในสมัยเป็นนักศึกษานะครับ ในระดับปริญญาตรีปริญญาโทก็เป็นนักกิจกรรมมาก่อนนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นในในส่วนตรงนี้ก็นำมาใช้ในเรื่องของงานกิจกรรมนักศึกษาได้นะฮะ จึงบอกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราเคยมีประสบการณ์ในอดีตเนี่ย บางทีเราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเราจะได้นำมาใช้
ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ ฉันขอสัญญา
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อัครวิทย์ โพชะเรือง ท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้าน การผลิตสื่อการสอนและงานกราฟิก สาขาวิชาครุศาสตร์ อนุสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษา คณะครุศาสตร์ ท่านมีความมุ่งมั่น เสียสละ อุทิศตนให้กับงานของมหาวิทยาลัยอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เป็นผู้คิดริเริ่ม กิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาอยู่ตลอดเวลา
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู
ปีสองห้าสองหกสองเจ็ดเป็นปีที่นักศึกษาทางอีสานมาเยอะมาก ต้องถึงขนาดทำใบสมัครกันแบบปิ้นกลางเต็นท์ทำกันเลยช่วยกันทำเย็บใบสมัคร ตรงหน้าตึกหนึ่งอาคารเอ่ออาคารที่เป็นอาคารสำนักงานสมัครกรก็คืออยู่ตรงตึกหนึ่ง ซึ่งเด็กนักศึกษาก็ต้องเข้าเข้าแถวเพราะไม่มีเสาธง แล้วก็พวกเราก็ต้องไปเซ็นชื่อรวมกันตรงนั้น อยู่งานธุรการมาสี่ปี พอสองหก ก็ต้องไปทำตรงนั้น เพราะว่าอาจารย์ผู้ใหญ่เลือกแล้วว่าเราควรจะไปอยู่ไปรษณีย์ เพราะว่าถ้าไม่มีไปรษณีย์เด็กๆพวกนี้ก็อดตาย เพราะว่าทุกคนต้องมารับธนาณัติรับธนาณัติที่นี่สามร้อยห้าร้อยก็ถือว่าเงินมากมายสำหรับน้อง ใครมาห้าร้อยถือบ้านมึงก็มีตังค์ ป้าแต๋วนะไม่ได้ทำงานนะเดียว โดยที่ มันก็มีโอกาสที่ได้ทำงานได้หลายอย่างตรงนี้ก็เนื่องจาก เมื่อก่อนมันต้องช่วยกัน มันก็ช่วยกันตั้งแต่แรก ไม่ว่างานรับปริญญา เราก็เริ่มได้มีส่วนร่วมนั้นตั้งแต่ปีสามหกสามเจ็ด
แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ
เอ่อการ
อยากเก็บ
ทำงานก็
เอาไว้แค่เพียงสิ่งดี
ก็สนุกสนานดีคนไม่ได้เยอะอย่างนี้มีคนอยู่แค่สองคนเจ้าหน้าที่นะคะ
ๆถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ
เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ได้พร้อมเหมือนทุกวันนี้นะคะ เราใช้วิธีทำงานแบบ เอ่ออย่างเช่นเวลาทำข้อสอบเราใช้วิธีทำด้วยเครื่องพิมพ์ดีดนะคะเครื่องพิมพ์ดีดแล้วก็โลเนียวด้วยด้วยเครื่องโลเนียวนะคะ แต่ว่างานงานในช่วงนั้น มันทำให้เราได้เรียนรู้และมีประสบการณ์นะคะ ผู้บริหารตอนนั้นนะคะ จะสอนงานเราดีมากนะคะจากที่เราไม่เคยเป็นอะไรเลย เรามาเป็นเลขานุการมาเรียนรู้การทำรายงานการประชุมนะคะ
พายุฝนและภัยผ่า ใจ
การจัดทำแผนการจัดทำงบประมาณการจัดทำ
บางๆมันต้านทาน ไม่ไหว
เอ่อการตัดยอดการทำประมาณการต่างๆคือเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ได้รับจากอาจารย์ทั้งหมดนะคะ
เธอนำพา ฝ่าฟัน ทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศที่ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไป ถึงจุดหมาย
ผมเริ่มต้นที่ศูนย์ให้การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับ ศูนย์นี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ในส่วนของงานจัดการผลประโยชน์ที่ปฏิบัติอยู่ จริงๆแล้วมันเริ่มมาจากงานบริการวิชาการและกิจการพิเศษครับ หารายได้ให้กับมหาวิทยาลัยนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยนะครับก็จะมีการร่วมจัดงานนะครับ จัดหลักสูตรอบรมนะครับ โดยเฉพาะร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ร่วมงานที่เป็นส่วนกลางเข้ามา เราจะจัดเช่น กีฬานะครับให้กับหน่วยงานเขาเป็นการกีฬาระดับภาคหรือว่าระดับหน่วยงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้เราเป็นหน่วยงานเหมือนเป็น organize จัดให้เขาครับผม
ฤดู อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
ปัจจุบันนี้ทำงานหน้าที่เกี่ยวกับเปลี่ยนจากตำแหน่งรปภก็มาเป็นงานอาคารสถานที่เพื่อที่จะเปิดตึกดูแลอาคารเรียนรวมดูแลหอประชุม จัดโต๊ะ สอบของนักศึกษา อาคารเก้าอาคารเจ็ดแล้วก็ตึกดินสอ เพื่อให้เป็นระเบียบของการเรียนการสอนว่างานของเราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วอีกหนึ่งถ้าสมมติจะมีงานอาคารงานที่อาคารเรียนรวมเนี่ยมันเป็นงานที่ว่า เขามาเช่าหรืออะไรเนี่ยก็เป็นรายได้ของมหาลัยเราก็เอาใจใส่เขาตลอดกับพวกที่เขามาขอใช้สถานที่อย่างห้องน้ำ แม้กระทั่งไฟฟ้าหรืออะไรเนี่ยทำความสะอาด เราก็ให้แม่บ้านทำความสะอาดให้มีความเรียบร้อยให้กับ ให้กับ คนที่เขามาใช้สถานที่
จากความมุ่งมั่นเพียรพยายามของทุกท่าน เป็นความสำเร็จที่ช่วยผลักดันมหาวิทยาลัย ก้าวสู่ความสำเร็จเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่สำคัญของภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณที่ทุ่มเทพลังสมอง ความคิดสร้างสรรค์ ทุ่มเทแรงกาย เสียสละเวลา เพื่อมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่นตลอดไป